มาแล้วครับฝันใจคนทุนน้อยนะครับต้องการใช้เงินด่วนเงินไว ไม่ต้องทำนานนะครับอายุ แปดสิบถึงแปดสิบห้า วันนะครับตองแปดพัดตัววันนี้นะครับ ผลผลิต อยากให้เห็นเห็นเลยครับดูรวงครับดูรวง โอ้โหรวงอะไรจะขนาดนี้ครับ เข้าเม็ดยันโคนรวงครับดู หนึ่งรวงแทบไม่มีเม็ดเสียครับ แทบไม่มีเม็ดเสียแล้วดูครับรวง ต้นแทบทานไม่ไหวครับดู ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ผลผลิตค่อนข้างสูงนะครับผลผลิตค่อนข้างสูงต้นอยู่ประมาณเมตรสิบเซนนะครับ ต้นแข็งไม่ล้มนะครับอันนี้ดูได้เลย ไม่ล้มเลยนะครับ อันนี้ก็เหลือเก็บสิ่งเจือปนอีกหนึ่งรอบนะครับ โอ้ย รวงอะไรขนาดนี้ นะครับใครที่กำลังมองหาพันธุ์ข้าวนะครับอายุสั้น แปดสิบถึงแปดสิบห้า วันแนะนำเลยนะครับตองแปดพัด